เดี๋ยววันนี้เรามีของขวัญมีของเล่นมาให้เยอะแยะเลยนะ ระบายให้ได้แบบสู้ๆ
เดี๋ยววันนี้น้องกล้วยอยากจะมาโชว์ความสามารถพิเศษอะไรกับเพื่อนๆในวันนี้ครับ
เต้นครับ
เต้น สวัสดีครับทุกคนครับผมท็อปจิรายุทธนะครับก็วันนี้เราอยู่กันที่บ้านราชาวดีชายนะครับวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนน้องๆนะครับที่มีความบกพร่องทางสมอง ก็ทำตามคำสัญญานะครับครบรอบนะครับวันเกิด Bitkub 5 ปีแล้วก็สัญญาว่าจะไปทั้งหมด 5 ที่นี่ครับเราไปมา 3 แล้วนะครับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 4 ที่จะมาเยี่ยมเยียนน้องๆวันนี้นะครับทางทีมงาน Bitkub ก็มีจัด ขนมของน้ำนะครับมาแจกน้องๆมาร่วมกันทำกิจกรรมในวันนี้ก็ดูกันเลยครับว่าเป็นยังไงตามผมมาได้เลยนะครับ โอ้โห
น้องๆพูดคำว่าพี่ท็อปพร้อมกันได้ไหมพี่ท็อปพร้อมกันนะ โอเคนะ1 2 3
โอ้โห Energy สุดๆเลยนะครับโอ้โห วันนี้ทางพี่ๆ Bitkub ก็ มาร่วมนะครับทำกิจกรรมกับน้องๆทุกคนแล้วก็มีเตรียมของ นะครับมีอะไรบ้างครับวันนี้มีน้ำมีเสื้อนะครับเสื้อมีหนังสือ มีไว้มาระบายสี เอางี้ดีกว่าใครที่ ระบายสีสวยที่สุด10คนแรกเดี๋ยวพี่ท็อปให้ทุกคนเนี่ยคนที่ชนะ10คนแรกเดินมาเลือกได้1อย่าง ว่าอยากจะได้อะไร
เดี๋ยววันนี้เรามีของขวัญมีของเล่นมาให้เยอะแยะเลยนะ ระบายให้ได้แบบสู้ๆ
พร้อมไหมครับพี่ท็อปกำลังจะประกาศรางวัลแล้วนะ ผู้ชนะ10คนที่เล่นกิจกรรมไปเมื่อกี้นี้ พงคพัก กันนบุตรนะคนแรกคนที่2นะครับ
ปิติพัฒน์ค่ะ
ปิติพัฒน์พอตเตอร์ ให้รางวัลผู้ชนะเราหน่อยครับทุกคน กิจกรรมหลังจากนี้คือจะเป็นกิจกรรมหาผู้กล้า นะครับคนไทยเราเก่งเยอะแต่เราขาดผู้กล้านะครับพี่ท็อปอยากจะเห็นผู้กล้าพร้อมไหมครับถ้าพร้อมจับติ่งหู จับติ่งหูใครยกมือก่อนคนนั้นจะต้องออกมา3 2 1โอเคเราได้ผู้โชคดีคนแรกตบมือให้หน่อยครับอ้าว ชื่อน้องอะไรครับ
น้องกล้วยครับ
ชื่อน้องกล้วยโอเคเดี๋ยววันนี้น้องกล้วยอยากจะมาโชว์ความสามารถพิเศษอะไรกับเพื่อนๆในวันนี้ครับ
เต้งครับ
เต้น อ้าวพร้อม โอ้โห เอ้า โอ้โห <laughs> ตายแล้วมากันเยอะเลยคราวนี้ โอ้โห คือเมื่อกี้นี้เนี่ยคนที่ชนะคนแรกเนี่ยขึ้นมาเต้นใช่ไหมครับหลังจากนั้นเนี่ยคนอื่นกล้าที่จะออกมาเต้นเลยเป็น character ที่ดีนะครับโหสุดยอดเลยเอางี้คนที่กล้านะครับที่มาเต้นในวันนี้พี่ท็อปให้เลือกได้คนละหนึ่งอย่าง ตบมือหน่อยครับตบมือ โอเค โอ้โหเมื่อกี้ก็จบกันไปแล้วนะครับน้องๆทุกคนมีความกล้ากันมากนะครับออกมาเต้นกันสนุกสนานและนี่คือทีม นักกีฬาของนะครับบ้านราชาวดีชายไหนไหนวันนี้มาเจอทีมนักกีฬากันหน่อย
นี่คือเด็กๆนะครับที่มีความสามารถและทักษะพิเศษทางด้านกีฬานะครับก็คือเราจะดูที่พรสวรรค์น้องกลุ่มนี้เป็นส่วนหนึ่งจากนักกีฬาทั้งหมดที่เรามีนะครับนี่อาจจะมาไม่ครบทุกประเภทกีฬานะครับซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกีฬานักเรียนคนพิการหรือการแข่งขันกีฬาคนพิการแห่งชาติเนี่ยครับเพื่อก้าวไปสู่การแข่งขันระดับเอเชียนแล้วก็พาราลิมปิกเลย
โอ้โห
นะครับ
นี่ปั้นอนาคตนักกีฬาพาราลิมปิกของประเทศไทย
ใช่ครับ ในส่วนการฝึกซ้อมเนี่ยเด็กๆเรามีโค้ชมีทีมงานฝึกสอนอยู่แต่ก็ยังขาดอุปกรณ์ถ้าเป็นได้นะครับก็จะต้องขออนุญาตฝากคุณท็อปทีมงานนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนส่วนนี้ทางบ้านราชาวดีก็จะขอขอบคุณไว้ล่วงหน้าครับผมขอบคุณมากเลยครับ
โอ้ขอบคุณมากเลยครับอาจารย์ก็ทุกคนเห็นไหมครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านไหน มีอุปกรณ์กีฬาที่ไม่ได้ใช้ อาจจะไม่ได้มีค่าสำหรับเรามากแต่จะมีค่าสำหรับน้องๆทุกคนมากเลยอุปกรณ์กีฬาเนี่ยถ้าใคร ไม่ได้ใช้แล้วก็มาให้กับน้องๆฝึกซ้อมเป็นตัวแทนประเทศไทยด้วยหลายคน นะสร้างชื่อเสียงกับประเทศของเรานะครับที่บ้านราชาวดีชัย ก็แวะมาได้นะครับแถวปากเกร็ด วันนี้กิจกรรมเราจบลงแล้วนะครับ น้องๆทุกคนก็ ขอบคุณน้องๆทุกคนมากเลย วันนี้ก็หวังว่าจะสนุกกัน แล้วก็อร่อยกันนะได้กินไอติมได้กินขนมกัน นะครับ ก็พี่ท็อปเอาใจช่วยนะครับ ทุกคนให้ทุกคนทำตามความฝันของตัวเอง อย่าทิ้งความฝัน แล้วก็สุดท้ายนี้ตบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ ที่มาร่วมกันวันนี้ สุดยอดเลย ขอบคุณมากครับ ขอบคุณอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับผมขอบคุณครับ โอ้โห